โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียน สองพันสี่ร้อย คน เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาเศษหนึ่งส่วนสามของนักเรียนทั้งหมด เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเศษสองส่วนห้าของนักเรียนทั้งหมด ที่เหลือเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย อยากทราบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายมีจำนวนกี่คน โจทย์ข้อนี้ง่ายนะครับ อบอกข้อมูลชัดเจนว่าอะไรเกี่ยวข้องกันนะครับ ตัวเลขต่างๆเป็นยังไงนะครับ ชัดเจน โอเค เดี๋ยวเรามาค่อยๆวิเคราะห์กันนะครับ ว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังยากอยู่นะครูอะไรเงี้ยเราจะคิดยังไงดีนะครับ อ่าครูจะไฮไลท์สิ่งที่เรารู้ก็คือที่โจทย์ให้มาก่อนนะครับ นักเรียนมีทั้งหมดนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียน สองพันสี่ร้อย คน นี่คือจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับ นี่คือตัวเลขที่เรารู้มาจากโจทย์ให้มา แล้วก็เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาเศษหนึ่งส่วนสามอันนี้ประถมศึกษาเนาะ เศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เศษหนึ่งส่วนสามโอเค เดี๋ยวคุณครูเอาข้อมูลมาเขียนนิดนึงนะครับ อุ้ย เดี๋ยว ใหญ่ ประถมศึกษานะครับ ประถม ศึกษานะครับ มี เศษหนึ่งส่วนสามของนักเรียนทั้งหมด ก็คือเศษหนึ่งส่วนสามจำนวนนักเรียนประถมนะครับ เศษหนึ่งส่วนสามคำว่าของเนี่ยคือคูณเนาะ นักเรียนทั้งหมดก็คือนี่สองร้อยสี่สิบ ก็คูณเอ้ยสองพันสี่ร้อยก็คือคูณสองพันสี่ร้อยเนี่ยเราจะได้จำนวนนักเรียนประถมศึกษาทันที ก็คือเอาเศษหนึ่งส่วนสามคูณสองพันสี่ร้อยนะครับ หรือเวลาที่คุณครูอธิบายละเอียดมากขึ้นก็คือเหมือนกับว่าเอาจำนวนนักเรียน สองพันสี่ร้อยเนี่ยมาแบ่งเป็นสามกลุ่ม นะครับก็คือหารสามเห็นไหมแล้วก็เป็นประถมอ่ะหนึ่งกลุ่ม นั่นเองนะครับคำว่าเศษหนึ่งส่วนสามคูณสองพันสี่ร้อยอ่ะ มันหมายถึงเอา สองพันสี่ร้อย มาแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ แล้วเป็นประถมเนี่ยหนึ่งกลุ่มนะครับโอเค เราก็มาต่อวิเคราะห์ต่อข้อมูลต่อนะครับเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับครูเขียนสั้นๆว่ามต้นแล้วกันนะมต้นนะครับ เป็นเท่าไหร่เศษสองส่วนห้านะครับเศษสองส่วนห้ามต้นเนี่ยคือเศษสองส่วนห้า ของนักเรียนทั้งหมดก็คือนักเรียนทั้งหมดยังเป็นใช้เลขเดิมอยู่ก็คือ สองพันสี่ร้อย เหมือนเดิมนะครับก็คูณ สองพันสี่ร้อย อือฮึแล้วสุดท้ายเขาก็ถามหามปลายเลยเห็นไหมตอนปลายเนี่ยมัธยมตอนปลาย ก็เอาแค่ประถม กับมต้นบวกกันแล้วลบจำนวนนักเรียนทั้งหมดก็เป็นมปลายแล้วจบแค่นั้นเองนะครับ โอเคเรามาคำนวณ หาประถมก่อน อ่าเขียนเท่ากับด้านหลังนี้เลยนะครับ สามหนึ่งสาม แปดสามยี่สี่ ประถมศึกษาได้แปดร้อยคน นะครับตรงกันไหมใครที่คิดนะครับ แล้วก็มา ตัดของมอต้นบ้าง ห้าหนึ่งห้า ห้าสี่ยี่สิบ เหลือเศษสี่เนาะแปดห้าสี่สิบ ได้สี่ร้อยแปดสิบคูณสองนะครับสี่แปดศูนย์คูณสอง ได้เก้าร้อยหกสิบนะครับ ได้เก้าร้อยหกสิบคน เพราะฉะนั้นเราได้จำนวนนักเรียนประถมศึกษาและมต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือประถมศึกษา แปดร้อย คน มต้น เก้าร้อยหกสิบ คน จากนักเรียนทั้งหมด สองพันสี่ร้อย คนนะครับ เพราะฉะนั้นมปลายเราก็เอา แปดร้อย ก่อน เอา แปดร้อย ก็คือเอาประถมนะครับ บวกมต้นก่อน ประถมบวกมต้น จะได้เท่ากับอะไรครับ แปดร้อย บวก เก้าร้อยหกสิบ เนาะ แปดร้อย บวก เก้าร้อยหกสิบ อ่า ถ้าโทษเท่านี้ แปดร้อย บวก เก้าหกศูนย์ ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ คน คราวนี้อยากหามปลายนะครับ มปลาย ก็จะเท่ากับอะไรครับ เอานักเรียนทั้งหมดคือ สองพันสี่ร้อย ลบ ลบอะไร ลบประถมกับมต้น ซึ่งก็คือ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ลบ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ เนี่ยคำตอบตรงนี้จะเป็นมปลายทันทีนะครับ เราก็เอา สองพันสี่ร้อย ลบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ โอเค อันนี้เหลือ สาม เนาะ อันนี้เป็น สิบ อันนี้เหลือ หนึ่ง สิบสาม เจ็ดละ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้ หกร้อยสี่สิบ คน มปลายน้อยกว่าใครเนี่ยแหละ <laughs> น้อยกว่าใครเพื่อนเลย ก็ได้แล้วนะครับ มปลาย หกร้อยสี่สิบ คนนะครับ หกร้อยสี่สิบ คน ก็ตรงกันไหมครับ ตรงกันกับที่คิดหรือเปล่าเอ่ย ก็น่าจะข้อนี้จริงๆยังไม่ยากนะครับ ไม่ยาก แล้วก็ข้อมูลให้มาชัดเจนนะครับ คือคำนวณไม่ยาก ข้อมูลชัดเจนด้วยนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสำหรับเป็นข้อที่เราจะได้ฝึกกันนะครับ โอเค ใครที่รู้สึกข้อนี้ยากก็ทำความเข้าใจ และให้รู้สึกว่า เฮ้ย แบบเนี้ย โอเค อย่างเงี้ย มันง่ายละ เริ่ม เริ่มเข้าใจได้ว่าความหมายโจทย์ให้มาแบบเนี้ย เราจะคิดยังไงนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ